ปตา อารณสุนวันนูติภี
สีดาสานานัม สีกเนสายานะมหะโอมภัตรัมกลาเนพริหิ
ชุนุยามาเดวาหะภัตรัมปัจเชมา
ชพีเลียจตรา
หะทีไลลังกายตุสตุวามสัสตนูภิหิเวเชมาเดวาหิตัมยตายุหุโอมสวสตินอินโทรวิดัชวาหะ
สวัสตินปูชาวิสวาเวดาหะสวัสตินัสตา
รักโชอริสเนมิหิสวสติโนบริหัสปติดถาตุโอมชานติชานติ
ชานติโอม
นมัสเตกนปตเยตวเมวปรัตรักชัมตรัตวมาชิตวเมวเกบรัมกรตาชิตวเมวเกบรัมทรตาชิตวเมวเกบรัมหรตาชิตวเมวสลวัมครวิดัมบรัมหาชิตวมสาชาดา
มาสินิชัมลิช
ตัมวาชมิสัชยัมวาชมิ
อาวาตวัมมาม
อววักตารัมอวโชตารัมอวดาตารัมอวทาตารัมอวานุจา
นมวชิชัม
อวปัจจาตาเตอวปุรัสตาเตอโวตราตาเตอวดักชินาตาเตอวโจทราตาเตออวาทราตาเตสัลวโตมามปะหีปะหีสมันตาเตตวมวางมยัตตรัมจินมยาหะตวมมนันดามยัตตรัมบรัม
หามยาหะ
ตวมสัจจิดานันดาวิติโยสิตวมประเตียกชัมรัมหาสิตวมกนานมโยวินา นมโยสิสรวัมจกดิดัมตัตโตจายติสรวัมจกดิดัมตวสตัตติชติสรวัมจกดิดัมตวยไลยเมชติสรวัมจกดิดัมตวยประเตติตวมภูมิระโปนโรนิโรนภาหะตวมจัตตวาริวาประดานิตวมกุณ
นัตรยา
ติตหะตวมมวัสสาตรยาติตหะ
ตวมเด
หะตรยาติตหะตวมกาลาตรยาติตหะตวมมูราชรัสติตุสินิยมตวมศักติตรยากมกหะตวงโยกิโนชยายันตินิยมตวมรัมหาตวมวิษณุตวมรุดรัตตวมอินดัสตวมอคนิสตวมวายุสตวมสุริยตวมจันทรมาตวมรัมหาภู
ภูว
สวรูมกนาดึงพรมุชายาวรณดิงตนนันตรัมอนุสวารปารตารหะ อรเทนดุรสีตัมตาเรนรูตัมเอตัตตวมนุสวรูปัมกการปูวรูปัมอการโรมัชเชียมรูปัมอนุสวารัชชานเตรูปัมบินดุรรุสตรูปัมนาดัสสันธานัมสหิตาสันติหิชัยชากเนชวิชยากนกรุสิหินิชุตกายตรีสันตาหะกนปตเยเดวตาโอมกังกนปตเยนะมหาเอกดันตายวิสมเหวักรตุนดายทีมหิตันโนตันติประโจตยาเต เอกดันตัมจตุรหัสตัมปาชมัมกูชธารินัมระดันจวรดัมหัสเตรปริภานามูชกัตวจัมหลักตัมรัมโบตรัมชูลปกลนกรรมรักตวาสสัมรักตกันธานุริกตังกัมรักตปุชไปสุปูชิตัมภักตานุกัมบินัมเดวัมจกัดการณมัจจุตัมอาเวรภูตันสัจชุติยดาวพระกุเตปุรุชาปรัมเอวัมทยติโยนิยมสโยกิโยกินามวรหะนะโมราตปตเยนะโมกนปตเยนะมาประมัทปตเยนมัสเสสตุรัมโบตรายะเอกดันตายวิหานาสินิสิวสุตายะ ศรีวรตมุตเยนะโมนะมหา
เอตัตอัทรวชีโชทีเตสพมหภูยายกัลปเตสสรวตักชุขเมทเตสสรววิกนัยนบาทเตสปัญจมหาปาปาประมุจยเตสายมัทิยาโนดิวสกลิตัมปาปัมนาชยติปาตรทิยาโนราตริกิตัมปาปัมนาชยติสายัมปราทปยุญจาโนปาโปภวติสรวัตราติยาโนปวิกโนภวติธรมาทกามโมกชัมจะวินดติอิดัมมัทรวชิลชังอาชิชังนเดยัมโยยดิโมหาดเสียยติสปาปิยานภวติสัตราวานายัมยัมกามมาทีเตตันตมณีนาสาทเยเตอเนนกนปติมอภิจินจติสวากมีภวติจตุรุธามนัชนันจปติสวิทยาวานภวติอิติยทลวนวเกมบรัมหาดยาวรณมวิญญาณปิเพติกตาชเนติโยดุรวังกุไลเลียจติสวัยชั่ววโนปโมภวติโยลาใจเลียจติสยะโชวานภวติสเมธาวานภวติโยโมดกสหัสสีนยาจติสวานชิตุพลมวาโปรติยสาเจสมินพิดินยจติสาสลวัมระพเต Sa sarvaṃ labhate. Aṣṭau brāhmaṇān samyagrāhayitvā suriyā vācasvī bhavati. Suriyagrihe mahānadiyāṃ pratimāsannidhau vā japtvā siddhimantro bhavati. Mahāvighnā pramuccate, mahādosā pramuccate, mahāpāpā pramuccate, sa sarvavibbhavati, sa sarvavibbhavati. Ya evaṃ veda ityupanishad. Om sahanā bhavatu, sahanau bhunaktu, saha vīriyaṃ karavāvahai, tejasvināvadhītamastu mā vidvishāvahai.
Om bhadraṃ karṇebhiः śrūṇuyāma devāः, bhadraṃ paśyemākṣabhiryajatrāः, sthirairaṅgaistuṣṭuvāṃsastanūbhiः vyashema devahitaṃ yatāyuh. Om svasti na indro vidajjavāha, svasti na pūjā visvāvedāha, svasti nastārakṣo ariṣṭhanemihi, svasti no brihaspati dadātu. Om śānti śānti śānti. Om.
ขออำนาจบารมีอันศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์พระพิฆเนศวรมหาเทพ เหล่าเทพเจ้าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงประทานสติปัญญา ความเข้มแข็ง ความกล้าหาญ ภูมิปัญญา แด่คณะผู้ศรัทธาสาธุชนที่อยู่ในบริเวณการมงคลพิธีขณะนี้ และขอภูมิปัญญาแห่งพระผู้เป็นเจ้า จงประสิทธิแด่คุณผ่องเกิดลาภี รักษาการผู้จัดการทีมฟุตบอลโรงเรียนอัสสัมชัญ คุณบริบูรณ์ บุญสมบูรณ์ หัวหน้าผู้ฝึกสอน คุณภัทรพล บุญมี กัปตันทีม คุณสถาพร ใจผ่อง ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน คุณพวิทย์ ธนสิริทรัพย์ ผู้ช่วยฝึกสอน คุณนิวัฒน์ วงศ์อาลี โค้ชผู้รักษาประตู และคุณวิสรุต กันทวงศ์ โค้ชฟิตเนส รวมถึงคณะทีมงาน คณะนักฟุตบอลทีมโรงเรียนอัสสัมชัญ ทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ เอาล่ะท่านทั้งหลาย ขอเชิญทุกท่านยืนนะ เพื่อเป็นเกียรติแด่พระผู้เป็นเจ้าที่จะได้ถวายไฟอารตีบูชาร่วมกันนะ บอกชื่อและนามสกุลของท่าน เดี๋ยวเราจะถวายไฟอารตีแด่พระผู้เป็นเจ้า เพื่อขอพรแห่งความสำเร็จ พรที่จะขจัดอุปสรรคอันตราย พรแห่งความเป็นมงคลสิริมงคล โอม กัม กะณะปะตะเย นะมะหะ เอกดันดายะ วิดมะเห วักกะระตุนดายะ ธีมะหิ ตันโน ตันติ ประโจทยาต श्रीं ह्रीं क्लीं गं परमेश्वरी श्री गणेशाय नमः स्वाहा. Āratikaṃ samarpayāmi. श्रीं ह्रीं क्लीं ॐ ईं क्लौं श्री महासरस्वत्यै नमः. ॐ सुखकर्ता
dukkhahartā vātā vighnāti muravī puravī prema puppā cāyāti savanti sundārā uriseturāti kaṇṭī charake māramukta phārāti. Jaya deva jaya deva jaya maṅgalamūrti hosi maṅgalamūrti. Dāshalamā te mānā kāmānā pūti jaya deva jaya deva lannā satitā phārā tuṣakori kumarā candrā nāti rūri kumkum kesavārā hīre satitā musutā sophoto bārā aruṇachuṇatrī nūpūnī caraṇī khācariyā jaya deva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  jaya maṅgalamūrti hosi maṅgalamūrti. Dāshalamā te mānā kāmānā pūti jaya deva jaya deva lambodara pītāmbaravariravandhānā saraḷaṃ sundarā vakratunda trinayana dāsarāmā cāva pāhe sandhanā saṅkāti pāvā ve niravānī raksā ve suravaravandanā jaya deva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  jaya maṅgalamūrti hosi maṅgalamūrti. Dāshalamā te mānā kāmānā pūti jaya deva jaya deva.
หมุนตัวหนึ่งรอบ Om กาลินโล
ตันกันวันทีนาจารณา โดยานิปาหินาดุปาตุเจ เปรเมอวิธิตานันตปูติภเวภวานีมณีนามา Tvameva mātā pitā tvameva tvameva bandhu saṭṭhā tvameva tvameva vidyā saravinam tvameva tvameva sarvaṃ mama deva deva. Kāyena vācā mā piseti ye vā buddhā manā vā pasuti sabhāva
karomi
yat yat sakalaṃ parasmi nārāyaṇānesi samarpayāmi. Accutam kesavam rāmanārāyaṇaṃ trissanāmottaraṃ vāsudevaṃ bhaje sītāraṃ māravaṃ
gopikā vālabhaṃ
jānakīnāyakaṃ raṃ bhajan raṃ bhaje. Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare. Moraya, Moraya, Ganpati Bappa Moraya, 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 Maṅgalamūrti Moraya, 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 Mayureswar Moraya, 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 Cintamani Moraya, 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 Siddhivinayak Moraya, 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 Mahaganapati Moraya, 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 Vighneswar Moraya, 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 Kheri Chatmacha Moraya, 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 Lalleswar Moraya, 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 Varavinayaka Moraya, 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 Dagadusheth Moraya, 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 Ashtavinayaka Moraya, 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 Ashtavinayaka Moraya, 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 Ashtavinayaka Moraya.
โอม กัม กะณะปะตะเย นะมะหะ Ganpati Bappa
Morya.
Maṅgalamūrti
Morya.
Jai bolo Shri Ganesh Maharaj ki
Jai.
Shri Bhagwan ki
Jai.
อ่ะ แจกดอกไม้ โปรย แจกดอกไม้ให้ทุกคนถือเลย เดี๋ยวรับไฟก่อนนะ เวลารับไฟให้ใช้สองมือรับไฟ ขอแสงสว่างแห่งพระผู้เป็นเจ้าส่องนำทางชีวิตนะ ถึงเราจะไม่ได้เป็นนักกีฬา เป็นทีมผู้ปกครอง เป็นทีมผู้บริหาร เราก็มีชีวิตส่วนตัว ขอให้ชีวิตส่วนตัวของเราเนี่ยมีความราบรื่น มีความเจริญรุ่งเรือง มีความก้าวหน้า แล้วก็ขอให้เมื่อเรามาอยู่ในทีม เราก็มีความเข้มแข็ง แข็งแกร่งกล้าหาญ ประสบความสำเร็จ คำว่าชัยชนะเริ่มจากชัยชนะในตัวเองก่อน ยกตัวอย่างเช่น มีวินัย มีความเพียร มีความพยายาม มีความมุ่งมั่น มีความมั่นใจ มีความเชื่อและศรัทธาในตัวเองนะ รับไฟแล้วก็แจกดอกไม้แล้วก็ มา อธิษฐานด้วยกันแล้วก็โปรยดอกไม้เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ ครบหรือยังพี่เปิ้ล10 คนรอได้ ท่านทั้งหลายหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆนะตั้งจิตไปพร้อมๆกับเสียง ข้าพเจ้าชื่อและนามสกุล ขอถวายความเคารพและสำนึกในพระกรุณาธิคุณ ของพระศิวะเจ้าพระวิษณุพระพรหมเทพเจ้าทุกพระองค์รวมถึงขอกราบบังคมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้พระเยซูคริสต์พระแม่มารีพระจิตพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ได้โปรดมาเป็นสักขีพยานในพิธีบวงสรวงครั้งนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญบารมีเทพเจ้าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงประทานพรให้แก่สถานที่แห่งนี้คณะผู้บริหารผู้ปกครองคณะทีมงานคณะนักกีฬาและทีมฟุตบอลของโรงเรียนอัสสัมชัญให้มีพลังความสามารถและสติปัญญาในการแข่งขันทุกนัด ขอให้พระองค์และท่านเทพเจ้าทั้งหลายช่วยดลบันดาลให้ทีมฟุตบอลของโรงเรียนอัสสัมชัญมีความสำเร็จได้รับชัยชนะในทุกการแข่ง ปราศจากอุปสรรคและภัยพิบัติทั้งปวง ขอให้พวกเราทุกคน นักกีฬาทุกคนมีความเข้มแข็ง แข็งแกร่ง และมีความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวในการฝ่าฟันอุปสรรค ขอให้พวกเราทุกคน นักกีฬาทีมโรงเรียนอัสสัมชัญ ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ มีเกียรติยศและชื่อเสียงที่ดีงาม ขอพรจากเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ ณ สถานที่แห่งนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์วีรบุรุษบรรพบุรุษที่ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้ไว้มายาวนาน รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนนับถือในสถานที่แห่งนี้ พระเยซูคริสต์ พระแม่มารี พระจิต พระวิญญาณบริสุทธิ์ จงคุ้มครองทีมฟุตบอลของโรงเรียนอัสสัมชัญ ให้ปราศจากอุปสรรคภยันตราย ให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอให้มีโชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองในการแข่งขันทุกครั้ง ขอให้ทีมฟุตบอลของพวกเราประสบความสำเร็จในทุกการลงสนาม เป็นที่ยอมรับและเคารพในวงการกีฬา ขอให้ความมุ่งมั่นและความพยายามของพวกเราทุกคนส่งผลให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีเลิศ ขอพรจากเทพเจ้า เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พราหมณ์ฮินดู พระศิวะ พระวิษณุ และพระพรหม รวมถึงพระเยซูคริสต์ พระแม่มารี พระจิต พระวิญญาณบริสุทธิ์ จงประทานความสำเร็จให้ความปรารถนาของพวกเราทุกคนสำเร็จ สำเร็จ สำเร็จด้วยดีทุกประการด้วยเทอญ สา สาธุ สาธุ อาเมน อ่ะ โปรยดอกไม้เลยทุกคน ค่อยๆโปรย อ่ะ คุณผ่องเกิดลาภี คุณอังคฉัตรเกิดลาภีนะ อาจารย์ก็อนุโมทนาสาธุกับคุณผ่องเกิดลาภี และคุณอังคฉัตรเกิดลาภี และบ้านเรือนทรัพย์สกุลนะ ที่ได้มีจิตศรัทธานะ เป็นเจ้าภาพในพิธีบวงสรวงบูชาครั้งนี้ เพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับนะ ทีมนักกีฬา ทีมนักฟุตบอลโรงเรียนอัสสัมชัญ เพื่อจะได้ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่นะ มีชัยชนะไปทั่วทุกสารทิศ มีชื่อเสียงเกียรติยศนะ มีความเกรียงไกร มีความมั่งคั่งพรั่งพร้อมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ อนุโมทนา อธิษฐานความปรารถนาของท่าน แล้วก็ไปนั่งประจำที่ได้ เดี๋ยวเราเชิญเทวดากลับ ก็เป็นการเสร็จพิธี สาธุ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สาธุ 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 สำเร็จสมปรารถนาจงทุกประการนะทุกคนนะ เรียบร้อย